ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับคลิปนี้ คนรักอิสระก็จะได้นำ เกร็ด สาระ เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ฟังผู้ชม อีกเช่นเคย ในการใช้สมุนไพร รักษาหมูหรือให้หมูกินแบบตำรับโบราณโบราณ ที่ได้มีการบอกกล่าวต่อๆกันมานะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอ พืชที่เป็นสมุนไพรที่มีอยู่ใกล้บ้าน นะครับ สามารถที่จะปลูกเองได้ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ส่วนสรรพคุณ ก็จะเอามาเพื่อที่จะให้สัตว์เรากิน เพื่อลดอาการเป็นหวัดนะครับ รักษาหวัดป้องกันหวัด กินอาหารเก่ง นี่คือสรรพคุณของ สมุนไพรตัวที่ผมจะกล่าวถึง ในคลิปนะครับ ซึ่งก็ได้รับการบอกกล่าวมา จากโบราณโบราณจากรุ่นต่อรุ่น โดยเฉพาะ พวกไก่ชน ก็จะนิยม นำมาใช้ ซึ่งสมุนไพรที่จะกล่าวนี่ก็คือ ตะไคร้นั่นเองนะครับ สำหรับตะไคร้แล้วส่วนมากผมคงคิดว่าท่านผู้ฟังผู้ชมคงจะเคยได้ยินนะครับโดยเฉพาะเซียนไก่ เราจะต้มเอาน้ำตะไคร้เนี่ยไป อาบน้ำให้ไก่เพื่อที่จะให้มันสดชื่น ป้องกันการเป็นหวัด แต่ทีนี้เราเลี้ยงหมู เราเป็นคนที่เลี้ยงหมู มีอาชีพเลี้ยงหมู เราจะนำตะไคร้มาใช้กับหมูได้หรือไม่ นี่ก็อาจจะยังเป็นคำถามอยู่ ซึ่งผมก็ได้พยายามไปสืบค้นแล้วครับว่า มันสามารถที่จะใช้ได้ โดยเฉพาะผมก็เคยได้ยิน ได้รับการบอกเล่ามาจากคนแก่ ว่าหมูเป็นไข้หมูเป็นหวัดเนี่ย ไม่ต้องไปฉีดยา เอาน้ำตะไคร้ให้เขากิน เป็นประจำ ก็จะป้องกันได้ ซึ่งวิธีนี้ผมก็เลยเอานำมาทดลองใช้ หน้าหนาวช่วงหน้าหนาวปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ผลเกินคาด ผมจึงอยากจะนำมากล่าวมาบอกต่อๆกันนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงๆ ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละครับเกินคาดเลยแหละ แต่เท่าที่ผมได้รับทราบ คือคนที่บอกผมนะเขาก็บอกวิธีใช้มา บอกว่าให้ต้มน้ำตะไคร้ เอาไปใส่น้ำให้หมูกิน ทำอยู่เป็นประจำหมูก็จะไม่เป็นไข้หวัด โดยเฉพาะหน้าหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง หนาวหนาวเย็นเย็น ซึ่งก็ได้ผลครับผม นี่คือประโยชน์ของตะไคร้ แต่ถ้าท่านใดเคยใช้แล้วก็ขออภัยนะครับที่ผมมาพูดช้าไปหน่อย ว่าผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละครับ โดยปกติผมก็จะเห็นแต่เขาใช้กับไก่ แต่ถ้าตามใน หลัก ของ ที่มีการวิจัยกันออกมานะครับเขาก็บอกว่าให้เอาไปแช่น้ำเฉยๆแช่น้ำให้สัตว์เรากิน ก็จะช่วยคลายเครียด ลดไข้ แล้วก็ ช่วยให้หมูกินอาหารได้ดีได้เก่ง ป้องกันหวัด นั่นคือในทางวิชาการที่เขามีการวิจัยออกมานะครับ แต่ที่ผมใช้ผมก็ใช้แบบคำโบราณบอกเลยก็คือนำใบตะไคร้นี่ไปต้ม แล้วก็เอาน้ำของใบตะไคร้ไปใส่ให้ หมูโดยเฉพาะหมูเล็กๆนะครับ ที่เขายังกินน้ำก๊อกยังไม่เป็นเนี่ย เหมาะที่จะให้กิน เพราะว่าเราต้มเสร็จ ทำเสร็จแล้วก็ไปใส่ รางน้ำให้เขาได้เลย แต่ส่วนหมูที่โตขึ้นมาที่กินน้ำก๊อกได้แล้วเนี่ยก็ ผมก็ไม่เคยใช้ เพราะส่วนมาก ถ้าหมูกินน้ำก๊อกแล้วเราจะเอาน้ำต้มตะไคร้ไปใส่แท้งนี่ก็คงจะต้มกันอีกเยอะแยะนะ ก็คงไม่ไหว สำหรับเรื่องน้ำตะไคร้นี่ก็คงจะเหมาะกับหมูประเภทที่หมูยังไม่หย่านมหรือว่าหมูเพิ่งหย่านมใหม่ๆกินน้ำก๊อกจะไม่เก่งนะครับก็มาใส่ ในรางน้ำของเรา ก็แต่พอประมาณครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนทิ้งทุกวันด้วยนะครับ คนที่บอกผมก็ไม่ใช่อื่นไกลหรอกครับก็เป็นพี่ชายผมนี่เองเพราะว่าเมื่อก่อนในท่านก็เคยเลี้ยงหมู ช่วงที่ผมยังเป็นวัยรุ่นยังไม่ได้ออกจากงานยังไม่มาท่านก็เคยเลี้ยงหมู พอผมออกจากงานอายุมากมาผมมาเลี้ยงหมู แต่ไม่เห็นท่านก็บอกว่าโอ้ย หมูเป็นไข้เป็นหวัดไม่ต้องกลัวมันหรอกก็เอาน้ำตะไคร้ต้มน้ำตะไคร้ให้มันกินก็แค่นั้นก็พอแล้ว นี่ก็จึงเป็นที่ไปที่มาสำหรับ น้ำตะไคร้ จึงได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ มากมายไม่ต้องคุยอะไรกันมากมาย อันนี้เป็นคลิปที่แชร์ประสบการณ์ ในการใช้ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ คงไม่มีอันตรายอะไรมากมาย ไม่มีผลกระทบกับหมู แต่ก็อย่าใช้ให้เกิน limit ทุกอย่างก็ต้องมี limit นะครับ ก็พิจารณา ตามเห็นสมควรของท่านก็แล้วกัน ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องที่จะมาคุยมาพูดกับท่านผู้ฟังผู้ชมแต่เพียงแค่นี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปผมก็จะได้หาสืบค้นข้อมูล อันไหนดีๆเพื่อที่จะมาปรับปรุงและก็พัฒนา ปรับใช้กับ เรื่องของหมูของเรา ให้เข้ากับสภาวะ ของเรานี่แหละครับเพราะว่าเราเป็นคนเลี้ยงหมูชาวเลี้ยงหมู ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครมีประสบการณ์ดีๆก็ช่วยแชร์กันมา โดยการคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาเลยก็ได้ว่าท่านเคยมีประสบการณ์ในการใช้สมุนไพรอะไรบ้าง ในการใช้กับหมูของท่าน ก็เป็นเพื่อที่จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นได้รับรู้นะครับ อย่าเก็บไว้คนเดียว เราต้องช่วยๆกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าว คำอำลาแต่เพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ